นี่กำลังฮิตเลย บาปเมื่อเป็นมนุษย์ชอบตกปลา
พม่าอยู่ตรงไหนนะ
กลางคืนเขาจะเดินได้ไหมเนี่ย อะ นี่ดูมือดิ โอ้โห ลิ้นเลิ้น เป็นไงลิ้นยาวไหม พระมาลัยเทศนาโปรดสัตว์นรกให้ไปผุดไปเกิด สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะไปไหนครับ
วัดม่วงครับ
วัดม่วงจังหวัดอ่างทอง ตอนนี้เราใกล้ถึงแล้วนะ
ใช่ อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง
วิ่งนิดนึงแล้วจะถึงแล้วนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็จอดรถเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวกำลังไปดูองค์พระนะครับ หลวงพ่อโตใช่ไหมตะ
ไม่ใช่หลวงพ่อโต
หลวงพ่ออะไร
หลวงพ่อ
หลวงพ่อใหญ่
หลวงพ่อไหลมันม่วง
หลวงพ่อใหญ่วัดม่วง
ใช่
นี่บรรยากาศวัดนะครับ เราจะเดินไปข้างในก่อน
อะไรเนี่ย
ตรงสีตรงนู้นจะเป็นสีโบสถ์นะครับ โบสถ์สีเงินนะ สวยนะข้างใน อันนี้เราเดิน
ใช่ ใช่เราเห็นมันตรงนั้นมันแบบวับ นู่น
สะดือเหรอ
อันนี้ก็จะ
อ๋อ รูทางขึ้น
ฮะ
อ๋อ ตรงข้างๆเอวนะ ตรงเอวใช่ป่ะ
นู่น
โอ้ นี่ครับ สวยไหม
แล้วคือ
องค์เบลเลอร์เลยครับทุกคน เดี๋ยวเรา ไปทางนี้ก่อน นี่เดินเยอะตรงนี้ก็ได้ใช่ป่ะ
ตัวนี้
อ๋อ เงา
ตัวนี้
นี่เงา เอาเดินมา ไหนที่ทำบุญอยู่ไหนลูก ดอกไม้ธูปเทียน คุณป้าไปที่แลกเงินไหมครับ ขอ แบงค์20แลกเงินหน่อย ขอบคุณครับ อ่ะตะ เอาไปใส่ตู้ลูกไป หยิบ
ตู้ท้าคนดูด้วย
เอาไปไหว้เลย เดี๋ยวป้าถ่ายคลิปให้ ครับ ทูบอ๋อ นี่ก็ทูบ เอาไปใช้ต่อได้นะครับ นี่ อ๋อ จับว่าพระ นี่ใช่ไหมหลวงพ่อดูหลวงพ่อยิ้ม <laughs> นี่พระครูวิบูลย์อาจารย์คุณครับ เป็นรูปเหมือนนะ อันนี้พอ เพราะว่า เขากำลังบูรณะอยู่ หลวงพ่อโตวัดม่วงนะครับ นี่พระอะไร จักรพรรดิป่ะ
เล็กมากเลย แต่พยมทำไมลูกแก้ถึงเล็กมากเลยป้าเขาอยากจะดูตรงนี้
ครับ เขาชื่อหลวงพ่อขาวเหรอ หลวงพ่อขาววัดม่วง นี่เป็นแบบจำลองนะทุกคน
ก็ใส่น้ำด้วย
กันกุมารนะครับ พระเวสสันดรเนี่ยประวัติเขามีอยู่
ใช่ อยากรู้มันเป็น
เป็นอะไรนะ
คอยก็เป็นทอเมสันตอนที่ซาดู
<laughs> ไม่ใช่เพลงอันนั้น นี่แล้วก็อะไร โอ้โห
ใช่หรอ
เสือสิงโต
ขอจับ
นี่เขากำลังทาสีด้วยนะ มีป่องสีด้วย
หัวหน่อย
เฮ้ยมันกัดมือด้วย กัดมือนะ
<laughs> คืออะไร
อันนี้จะเป็นฝั่งซ้ายนะครับ ถ้า จากองค์พระมานะ
นี่คืออะไร
โอ้นี่จะเป็นเทวดาหมดลูก เทวดาชุดขาวเนี่ยเป็นพราหมณ์ป่ะ เขียวนั่นพระอินทร์ป่ะ
พระพาเหมือนมากเลยนะ
โอ้ สวยนะ แล้วก็มีฝั่งขวาด้วย
บ้าครับบ้าครับบ้าดู
เป็นรูปปั้นแบบจำลองเทวดาสวรรค์นะครับ แล้วก็จะมีนรกด้วย นี่อะไรเนี่ย กันชักกษัตริย์
มันพักษาคืออะไร
นี่ก็จะมีประวัติ แต่ละที่นะครับ ก็สามารถมาอ่านได้นะ นี่เทวดาเขาจะแต่งตัวแบบนี้กันแหละ โอ้โห โคตรสวยเลยครับทุกคน
พระอินทร์ขี่ช้างให้ปู่ทวด
ใช่เหรอ ไม่ใช่ ดูช้างสวยมาก
ว่าไงพระอินทร์พระอินทร์
วันนี้เพิ่งทาสีใหม่สวยนะ เห็นไหมนี่มีของขวาอีก อันนั้นสีเทานะ ช้างสีเทา นี่ช้างสีชมพู นี่ช้างสีชมพู นี่พระอินทร์นี่สีเขียว
ไม่เจ็บมือเลย
นี่เดี๋ยวพาไปดูพุทธะนะ พุทธะอยู่นู่นพุทธะ นะเห็นป่ะ เทวดานั่งไหว้พุทธะอยู่ พระสาวกพระอรหันต์หกรูปเหรอ อย่าไปจับสิลูก นี่โอ้โหสียังมีกลิ่นสีอยู่เลย เพิ่งทาสีเสร็จเขาใช้สีน้ำมันทากันนะทุกคน
กี่ที เธอทำไมถึงเขาปั้นเหมือนเลยอ่ะ
นี่พระพุทธะเรา มันสวยไหม
ทำไมเขาปั้นเหมือนเลย
วาดสวยด้วยนะ นี่ตะ มหายักษ์ยักษ์สมุทร พระอภัยเป่าปี นี่
ไอตัวเล็กๆนี่มันคืออะไร
สุดสาครมั้ง เนี่ยจะสุดสาคร มีนางเงือก มีปู่ฤาษี มหาสมุทร พระอภัยเป่าปีแล้ว มหาสมุทรจะ ปวดหูมาก ตามประวัติเขา
ทำไมเขาปวดหูอ่ะ
นี่ แล้วก็มานักรบ โอ้ เดี๋ยวเราวนไปทางนู้น ฝั่งนี้นี่ จำลองแบบไทยพม่านะโคตร
เขาพม่าอยู่ตรงไหนอะ
กลางคืนเขาจะเดินได้ไหมเนี่ย อาตะ กลางคืนเขาจะเดินได้ไหม ไม่ได้
พอลมแรงเลย ฟ้ามันฝั่งนี้
ฝั่งนี้เหรอ
รามเกียรติ์รามเกียรติ์รามเกียรติ์
รามเกียรติ์อ๋อมีทศกัณฐ์
แล้วก็พระอินทร์
ใช่ มีลิงหนุมานด้วย เห็นปะ
เขาเข้าไปทาสีได้ไงอ่ะ
อ้าวก็เขาเป็นช่างเขาก็เลยต้องทาสีหรอก บูรณะวัด นี่ก็จะเป็นรูปปั้นที่ทาสีแล้ว นี่พระศรีวลีนี่ตาองค์เบลเลอร์เลย ศรีวลีจากมหาเถโร อุ๊ย เราเห็นอะไรแลบลิ้นวะ อุ้ยอะไรอะ เพื่อนตาวะ ไม่ใช่เหรอ
หมูอ้วนนี่แหละที่เป็นเพื่อน
โอ้
เพราะมีที่เช่าพระหนุน
เออมีที่เช่าพระด้วย แต่เราจะไม่เช่านะวันนี้
เขาเช่า ฮะ
นี่เทพเจ้าจีนฮกลกซิ่วนี่ โอ้โหสวยนะ
ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธา
สวยมากเลย
บูรณะทาสีพระใหญ่
นี่พระสายมหายานหรอก ถ้าเป็นพวกคนจีนเขาจะเป็นพุทธมหายาน แล้วก็เป็นพระโพธิสัตว์แม่กวนอิมนะครับ มังกรตาแดงแป๋เลยสวยด้วย นี่แล้วก็เทพเจ้าจีนแล้วก็จะมีชื่อบอกอยู่ข้างล่างนะทุกคนใช่ไหม
ว้า
นี่นะเดี๋ยวขอถ่ายตรงนี้แป๊บนึงนะรอบๆนะครับเราไม่ได้เดินไปเพราะว่าเขาทาสีกันอยู่
อ้าวมานี่
อ่ะปะ อันนี้เจ้าแม่อะไรอ่ะ
แต่ก็ไม่กาลีมากกว่า
ใช่เหรอ อันนี้ไปทางฮินดูป่ะ นี่ พญายม ฮะ
เดี๋ยวเราไม่ต้องไอ้โครงกระดูกนั่นเลย
เหรอ
อังเขาจะแจกตา
นี่นะเมื่อครั้งเป็นมนุษย์ได้สร้างบาปนานาประการเมื่อตายแล้วต้องนำมาพิจารณาโทษที่ก่อไว้นี่
ป้า
ใครที่ทำบาปนะทุกคนนี่เห็นป่ะ โดนโซ่ล่ามคอนะ ว่าไงลูก นี่อันนี้ผู้หญิง นี่ฝั่งนี้ผู้ชายนะ นี่พญายม นี่มีคนเปิดหนังสือด้วย ว่าใครทำอะไรมั่งเนี่ยเขาจะรู้เลยนะ ไปไม่กลับหลับไม่ตื่น ฟื้นไม่มี หนีไม่พ้นตอนนี้เรามาอยู่โบสถ์นะ นี่เราพาไปดูข้างในนะครับ
สมจริงมากเลยอ่ะ
โอ้โห
กระดูกมันล่องหน เฮ้ย
สวยไหม
ล่องหนได้ยังไงฮะ
ฮินดู แล้วก็พระสงฆ์
นี่ท้าวเวส
ท้าวเวส นี่ภายในโบสถ์นะทุกคน เขาเปิดแอร์แล้วก็เย็นหน่อยนะครับ
ป้านี่หมูทำอะไรอยู่อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันลูก
นี่ไงนี่ไงที่พี่ตัดได้พี่ตัด ป้าเดี๋ยวเราไหว้มาอีก
ไปนั่งไหว้ลูกนั่งไหว้ได้เลยปกติ แล้วก็จะมี อดีตเจ้าวาดนะครับอยู่ในโลงแก้วนะทุกคน สังขารหลวงปู่ป่ะ เห็นป่ะอยู่ในโรงแก้วเห็นป่ะ
สังขารใช่ไหม
ใช่เห็นป่ะอยู่ในโรงแก้ว เป็นอุโบสถภายในนะ ใช่ใช่ลูกโอเคยัง โอเคยัง โอ้นี่หลวงปู่โตหลวงพ่อทวดนะทุกคน ก็เดินชมได้นะครับภายในโบสถ์นะ นี่ใกล้ๆนะครับก็มาสักการะบูชาได้นะ อันนี้พระอรหันต์นะ
นี่เขาชื่อพระอะไรอ่ะ
ไม่มีชื่อบอก นี่หลวงปู่สุขอันนี้หลวงปู่เอี่ยม ครับ นี่หลวงพ่อคูณ อันนี้หลวงปู่มั่นนี่หลวงปู่มั่นเป็นอาจารย์ของ สายพระป่านะ หลวงพ่อคง ใช่นี่ครูบาศรีวิชัย ไปต่อ
เอาเขาให้หน่อย
ถามว่าอะไร 1,500นะเห็นป้ายเปล่า ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ หน้าเปรตแล้วนะครับ เป็นแบบจำลอง เมืองนรก นี่ครับกระทะทองแดง เฮ้ยทำไมเป็นงั้นวะน่ะ โอ้โหนี่โดนแบก โอ้โหนี่โดนแทงเห็นป่ะ เฮ้ยอย่าไปจับมาร้อนนะ ไฟลุกนะ นี่ดูมือดิ โอ้โหลิ้นเลิ้น เป็นไงลิ้นยาวไหม ฆ่าช้างฆ่ากวางฮะ
เสียงอะไรปัง
ไม่รู้อะไรหล่นไม่รู้หรอก นี่นะทุกคนดูไว้ ลิงเสือ จระเข้งู โอ้น่ากลัวไหม
จงเจริญด้วยอายุ วันนะ สุข
เฉาะเข้าหัวปะนี่
ขอสัพพะมงคล
ใจร้ายมากนะทุกคน
รักขันตุสัพ
นู่นโอ้นอนโดนเลื่อยกลาง
เทวดาทั้งปวงจงรักษา
โอ้โหนี่ บาปเมื่อเป็นมนุษย์ ชอบวางเพลิงนี่ชอบเผาบ้านเผาเมือง โอ้โห ดูน่ะ นี่กำลังฮิตเลย บาปเมื่อเป็นมนุษย์ชอบตกปลา
ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธา
เห็นไหมเนี่ยชอบตกปลาเป็นไง
ร่วมทำบุญบูรณะทาสี
ป้าตกปลา
นี่
พระใหญ่ที่สุดในโลก
ป้าตกปลาแล้วก็เอาไปกินได้นะ
พระพุทธมหานวมินทร์ศากยมุนีศรีวิเศษชัยชาญ
นี่ไงชอบตกปลาก็สุดท้ายแล้วก็มาอยู่นรกนะ
ณ วัดม่วง
ป้าตกปลาแล้วก็
ตำบลหัวตะพาน ขอมอบชุดสิริมงคลชีวิตแด่
ป้า
ฮะ
ท่าน
ตกปลาแล้วก็เอาไปกินอ่ะ
ได้แก่ พระสมเด็จ
อร่อยแซ
อร่อย่
บ
รุ่นเก่า
สิ
แซ
พร้อม
อร่อยบน่โลก
บ
กรอบ
มนุษย์โน่นสุดท้ายไปอยู่โน่น
ปฏิทินรุ่นแรก 1ชุด
แซ
หนังสือส่วดมนต์1เล่ม
บมาก
ทุกท่าน
ชอบด่าพระภิกษุสามเณร
จงเจริญด้วยอายุ วรรณะ
นี่โอ้โห
สุขะ พละ
ต้นงิ้ว
ปฏิภาณ ธนสมบัติ
โน่นโดนแทงเข้าไปนี่
ดีนะ
ชอบมีชู้กับหญิงอันมิใช่ภรรยาสามีของตน
กูวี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 
จงมีแก่ท่าน
กูทำอะไร
โดนแทงนะทุกคนนะ
เทวตา
ว่าไง
นี่นะกูวีกูวีกูวี
ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน
อุ้ย
เดี๋ยว
สัพพะพุทธานุภาเวนะ
อันนี้ชอบกินเหล้าก็คือผิดศีลข้อ 5
ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทำบุญบูรณะทาสี
พระมาลัยเทศนาโปรดสัตว์นรกให้ไปผุดไปเกิด โอ้กว่าจะเจอพระอริยะลงนรกทีหนึ่งก็ สาหัสสากรรจ์นะ นี่นะ ตอนนี้เราก็ เดินทางกลับนะทุกคนนะใช่ไหม เรา ไหว้พระเสร็จแล้วเราก็พาดูเมืองนรกจำลองนะทุกคน ฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นจำลองเมืองมนุษย์นะครับ ที่มีเปรตอยู่ แล้วก็ฝั่งซ้ายก็จะเป็นพวกเทวดานะ
ไหน
แล้วก็ด้านหลังจะเป็นองค์พระ องค์เริ่มเลยนะครับ ฮะ
หา
ร้อนนะดิป่าโอเค งั้นเรากลับแล้วทุกคน ก็ปิดคลิปหน่อยฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย
ฝากช่องคีตะ Family ด้วยนะครับ โอเค บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย